ตอนที่ 29 ข้ามีเรื่องที่ต้องบอก จางหยางปิงนั้นมีประสบการณ์ล่าสัตว์บนภูเขามาหลายปี ถึงแม้พวกเขาจะล่าสัตว์เสร็จแล้ว แต่ก็ไม่ได้ลดการระมัดระวังภัยลง เป็นเพราะเขารู้ดี เหยื่อที่มีขนาดใหญ่ เมื่อถูกล่ากลิ่นเลือดจะลอยคละคลุ้งไปทั่ว มันเป็นเรื่องง่ายๆที่จะดึงดูดสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่เข้ามา โอ้ ไม่นะ นั่นมันหมาป่าเพลิงฟ้า จางหยางปิงไม่มีแม้แต่เวลาออกคำสั่งกับหน่วยล่าสัตว์พวกเขาตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัวขณะที่พยายามวิ่งหนี หมาป่าเพลิงฟ้า อะไรนะหมาป่าเพลิงฟ้าอยู่ที่นี่ สมาชิกของหน่วยล่าสัตว์คนอื่นๆที่ได้ยินตกอยู่ในความหวาดกลัวเช่นเดียวกัน บริเวณตีนเขาคังหลิงมีหมาป่าตัวเดียวที่อาศัยอยู่ มันคือหมาป่าเพลิงฟ้า เป็นเรื่องที่ผู้คนอาศัยอยู่ในแถบนี้รู้กันดี วิ่ง โดยไม่ลังเลจางหยางปิงรีบสั่งคำสั่งที่พอเป็นไปได้ที่จะทำให้พวกเขารอดชีวิตมากที่สุด ไม่มีใครสักคนที่สามารถอยู่ต่อกรกับหมาป่าเพลิงฟ้าได้ มันเป็นสัตว์ที่ไม่ควรปรากฏตัวบริเวณตีนเขาคังหลิง ถึงแม้จะมีแค่ตัวเดียวก็ตาม แต่มันก็ยังยากที่จะจัดการอยู่ดี มันเป็นสัตว์นักล่าที่น่ากลัว ไม่ต้องพูดถึงชาวบ้านทั่วๆไปเลยแม้แต่ผู้ที่เข้าสู่วิถีแห่งเต๋าแล้วก็ยังยากที่จะรับมือกับมัน รองหัวหน้า พวกเราควรวิ่งไปทางไหนดีหนึ่งในสมาชิกของหน่วยล่าสัตว์พูดออกมาอย่างกังวล ตามเจ้าเด็กนั่นไป ตรงข้ามน่าจะเป็นที่ที่หมาป่าเพลิงฟ้าปรากฏตัวออกมา จางหยางปิงมองไปยังฟางเจิ้งจือที่วิ่งอยู่ข้างหน้าไกลๆ เขากัดฟันวิ่งตามไป รีบวิ่ง พวกเขาทิ้งหมูป่าเขี้ยวเหล็กไว้ที่พื้นและวิ่งตามฟางเจิ้งจือไปอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อฟางเจิ้งจือได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งใกล้เข้ามาปากของเขาก็ยิ้มขึ้นอีกครั้ง เขาค่อยๆชะลอการวิ่งด้วยจุดประสงค์บางอย่าง เขาพยายามจะทำท่าที่เหมือนเด็กอายุ7 ขวบที่กำลังตื่นตระหนกอยู่ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา เมื่อเขาเห็นเป้าหมายของเขาใกล้เข้ามา ฟางเจิ้งจือไม่ลังเล พุ่งเข้าไปหลบในพุ่มไม้ทันที ฮะ เด็กนั่นหายไปไหนแล้ว ช่างหัวเด็กนั่นเถอะน่ารีบวิ่งต่อไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เจ้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไหม ถ้ามันเป็นหมาป่าเพลิงฟ้าจริงๆ สัตว์เล็กตัวอื่นต้องได้กลิ่นและวิ่งหนีเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้เราวิ่งมาพวกสัตว์เล็กๆต่างตื่นตระหนกเพียงชั่วครู่เท่านั้น แต่ไม่ได้วิ่งหนี จางหยางปิงเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากในขณะที่เขาวิ่งหนีมาก็คอยสังเกตรอบๆตัวไปด้วย อาจจะกล่าวได้ว่าเพราะความสามารถอันเก่งกาจของจางหยางปิงทำให้หมู่บ้านภูเขาทางเหนือนั้นเจริญขึ้น โอ้ย ทันใดนั้น อยู่ๆก็มีเสียงคนร้องขึ้นมา สมาชิกที่ทีมล่าสัตว์ต่างตื่นตระหนกขึ้นมาทันที เกิดอะไรขึ้น สมาชิกหน่วยล่าสัตว์ของภูเขาทางเหนือต่างเต็มไปด้วยความลนลาน มันแย่มาก พวกเราเหยียบกับดัก นี่มันดูแตกต่างออกไปจากเดิม จางหยางปิงใช้เวลาไม่นานก็รู้ถึงความผิดปกติรอบๆตัว เขารู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับภูเขาคังหลิง ทั้งภูมิประเทศ เขตแดน หินทุกก้อน หรือแม้แต่ต้นไม้ เขาจำทุกอย่างได้หมด เด็กนั่นอยู่ไหน เขาวิ่งหนีไปทางไหนแล้ว อย่างแรก ตามหาไอ้เด็กนั่นก่อน จากนั้นสมาชิกหน่วยล่าสัตว์เดินออกไปเพียงไม่กี่ก้าวก็ส่งเสียงร้องออกมา ทุกคนยืนอยู่กับที่ ใบหน้าของจางหยางปิงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวน่าเกลียด แต่เขาก็รีบสงบสติอารมณ์ในฐานะรองหัวหน้าหน่วยล่าสัตว์ เขาต้องไม่ทำให้เกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น เมื่อได้ยินคำสั่งสมาชิกหน่วยก็ยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่กล้าขยับไปไหน รองหัวหน้าที่นี่เต็มไปด้วยกับดัก ใครเป็นคนขุดมันขึ้นมา ตอนนี้ช่วยคนอื่นก่อนไอ้ยา สมาชิกของหน่วยล่าสัตว์ที่ต้องการจะช่วยคนอื่นตกลงไปในกับดักทันทีที่ขยับตัวร่างกายของพวกเขาทั้งหมดตกลงไปอยู่ในหลุมอย่างรวดเร็ว เจ้าทำอะไร ข้าบอกแล้วว่าให้อยู่กับที่จางหยางปิงในที่สุดก็ควบคุมอารมณ์ไม่ไหว เขาได้รู้ถึงความรุนแรงของสถานการณ์ในตอนนี้แล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาได้เข้ามายังพื้นที่ที่แสนอันตรายเสียแล้ว การเคลื่อนไหวแค่ครั้งเดียว อาจจะส่งให้พวกเขาไปตายในทันที ไม่มีใครกล้าที่เดินแม้แต่ก้าวเดียวบริเวณรอบๆนี้เต็มไปด้วยกับดักพวกเขาไม่อยากเสี่ยงทำยังไงดีไอ้บ้าที่ไหนมันสร้างกับดักกันหรือจะเป็นเด็กนั่นไม่มันเป็นไปไม่ได้เขาอายุเพียงแค่7 ขวบเท่านั้นจางหยางปิงกำลังคิดอย่างหนักเดินกลับไปยังเส้นทางเดิมไม่เพียงแต่เขาอาจจะเดินตกลงไปยังกับดักอื่นๆแต่ถ้าเดินกลับไปนั้นหมายความว่าเขาจะยอมทิ้งทั้ง3คนที่อยู่ในหลุมไว้ตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้พยายามช่วยพวกเขาสมาชิกที่ตกลงไปในหลุมคงมีมากขึ้นจางหยางปิงตอนนี้ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยเหงื่อจับดาบไว้ที่อยู่ในมือไว้แน่นเขามองไปรอบๆตัวอย่างระมัดระวังไม่นานเขาก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ หิน ในที่สุดจางหยางปิงก็รู้ถึงจุดที่ผิดสังเกตบริเวณนี้นั้นเต็มไปด้วยหินจำนวนมากกว่ากระจายไปทั่ว ซึ่งหินเหล่านั้นทำให้ วิสัยทัศน์ของเขานั้นแย่ลงพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เหมือนถูก ตัดขาดจากโลกภายนอกเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าขอคุยอะไรกับพวกเจ้าทุกคนหน่อยได้ไหม ในตอนนี้จางหยางปิงพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาไกลๆ จากนั้นเด็กที่มีอายุประมาณ7 ขวบก็ปรากฏตัวออกมา เขาเดินออกมาช้าๆจากก้อนหินขนาดใหญ่
เด็กนั่นนี่ รองหัวหน้าในที่สุดเราก็เจอเด็กนั่นแล้ว อย่าเพิ่งขยับ
จางหยางปิงออกคำสั่งในทันที สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเยือกเย็นจากนั้นเขาก็หันไปทางฟางเจิ้งจือ
เด็กน้อย เจ้ารู้หรือไม่ว่าที่นี่มีกับดัก
แน่นอนข้ารู้ ฟางเจิ้งจือตอบออกไปอย่างซื่อสัตย์
งั้นเจ้ารู้วิธีพาพวกเราออกไปจากที่นี่ไหม
จางหยางปิงถามขึ้นมาอีกครั้ง โอ้ แน่นอนข้ารู้ ฟางเจิ้งจือตอบออกไปอย่างไม่ลังเล
ขอบคุณเจ้ามาก
จางหยางปิงนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณไม่ในทันที เขารู้สึกเหมือนเห็นแสงที่ส่องลงมาท่ามกลางความมืดมิด ไม่มีปัญหา แต่ถ้า เจ้าอยากจะขอบคุณข้าแล้วก็ ข้าก็มีบางอย่างอยากจะบอกกับเจ้าสักหน่อย ฟางเจิ้งจือไขว้มือไว้ด้านหลังมองไปที่ จางหยางปิงอย่างไร้เดียงสา
เจ้าต้องการจะบอกอะไร
จางหยางปิงพยายามบังคับตัวเองให้ใจเย็นลง อย่างแรกข้าคงต้องขอปล้นพวกเจ้าเสียก่อน ฟางเจิ้งจือมองไปยังเหยื่อที่อยู่ในมือของจางหยางปิง เอาลิ้นเลียริมฝีปาก เอามือทั้งสองข้างถูกันไปมา ตอนที่ 30 อาวุธลับ ฮะ จางหยางปิงไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปล้นมันหมายความว่ายังไง
เขาพูดว่าอะไรนะ ปล้นงั้นเหรอ
ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหม เมื่อสมาชิกในหน่วยล่าสัตว์เริ่มได้สติพวกเขาก็เต็มไปด้วยความตกใจ
เด็กคนนี้จะปล้นพวกเรา
จางหยางปิงในที่สุดก็รู้สึกตัว ตอนนี้เขากำลัง ตกใจอย่างสุดขีด แม้แต่ในความฝันเขายังไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งเขาจะถูกเด็กน้อยอายุ7 ขวบมาบอกว่าจะปล้นเขา เขาควรจะคิดยังไงกับสถานการณ์ในตอนนี้ดี มันดูไม่สมเหตุสมผล เอาเสียเลย มันเป็นไปได้อย่างนั้นหรือ ถ้าพูดถึงหน่วยล่าสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว แล้วก็หมู่บ้านภูเขาทางเหนือนั้นอาจจะไม่ใช่หน่วยที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ถ้าพูดถึงเทียบตีนเขา คังหลิงนี้แล้วก็พวกเขาเป็นเหมือนกับราชาของที่นี่ถูกปล้นโดยเด็ก7 ขวบ จางหยางปิงอยากจะหัวเราะออกมาดังๆ เขารู้สึกว่าถ้าเขาไปบอกคนอื่นเรื่องนี้คงไม่มีใครสักคนเชื่อเขา แต่ฟังจากน้ำเสียงของเด็กนั้นแล้วดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ล้อเล่น รองหัวหน้า ข้าคิดว่าเจ้าเด็กนั่นคงไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว ยิงเขาซะ จางหยางปิงไม่คิดที่จะหยุดสมาชิกหน่วยของเขา พวกเขาแสดงความต้องการออกมาชัดเจนโดยไม่สนว่าเด็กนั้นจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ คนที่อยู่บนภูเขานั้นเป็นคนง่ายๆ แต่ถ้าเกิดพวกเขาไร้เหตุผลขึ้นมาแล้วก็คนที่อยู่ในเมืองก็ยังเทียบไม่ได้ พวกเขากำลังจะถูกปล้น พวกเขาควรจะยืนอยู่เฉยๆ และถูกหัวเราะเยาะใส่หรือยังไงกัน ฟุบฟุบฟุบ พวกเขากว่า 20 คนหยิบธนูขึ้นมาและเริ่มยิงถึงมันอาจจะไม่ได้ดูดี ไม่มากแต่พลังของมันก็ยังน่าตกตะลึงอยู่ดี เสียงของเชือกธนูที่ถูกดึงและปล่อยดังขึ้นอย่างต่อเนื่องธนูเหล็ก10 กว่าลูกพุ่งไปทางฟางเจิ้งจือ แม้ว่าฟางเจิ้งจือ รู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้คงไม่จบอย่างง่ายดายแต่การที่ถูกลูกธนูจำนวนมากพุ่งเข้าใส่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดคิดมาก่อน ดูเหมือนการปล้นนี้จะไม่ราบรื่นเสียแล้ว พวกเขาจะทำตัวแบบคนมีการศึกษามากกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือยังไงกัน แต่ตอนนี้มันคงสายเกินไปแล้วที่จะถามออกไป ฟางเจิ้งจือเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เข้าไปหลบหลังก้อนหินใหญ่พร้อมกับยกตะกร้าขึ้นมาบังลูกธนูเหล่านั้น ดูเหมือนว่าโลกใบนี้จะไม่มี จารีตประเพณีอะไรเลยสักนิดเดียว ยิงธนูอย่างนี้มันป่าเถื่อนเกินไปแล้ว อย่างน้อยก็ควรจะถามก่อนสิ เจ้าจะปล้นข้าหรือเจ้าไม่ปล้นข้าได้ไหม ได้โปรดอย่าปล้นข้าเลยนะ แม่ง ฟางเจิ้งจือชูนิ้วกลางขึ้นมาพร้อมกับป้องกันตัวเอง ด้วยตะกร้าใบใหญ่เขานั่งกัดฟันเงียบๆอยู่ในตะกร้า เพื่อรอพวกนั้นเลิกยิงลูกธนูออกมาดีนะที่เขาพึ่งพาสติปัญญาในการแก้ไขปัญหา ถ้าเขาเป็นพวกบ้าพลังตอนนี้ตัวเขาก็คงพรุนเป็นรูไปแล้วฟางเจิ้งจือไม่รีบเร่งเขามั่นใจว่าหน่วยล่าสัตว์ไม่มีทางหนีออกไปได้เพราะว่าในตอนที่พวกเขาได้เข้ามาติดกับดักก็ไม่มีทางหนีออกไปแล้ว ที่นี่คือพื้นที่ปิดตาย ถึงเขาจะพูดออกว่าปิดตายก็ตาม แต่ที่จริงแล้วก็แค่ปิดไว้ชั่วคราวเท่านั้น ที่เขาพยายามมาทั้งหมดก็เพื่อช่วงเวลานี้ที่เขารอคอย เขาต้องการจะใช้ความรู้ของเขาเพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตา ตัวอย่างคือการใช้หินเพื่อบดบังวิสัยทัศน์ นี้เป็นความรู้จากหนังสือที่เขาเคยอ่านมาในอดีต เขาใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหินสร้างพื้นที่ปิดตายที่เต็มไปด้วยกับดักขึ้นมา ถ้านี่เป็นโรคเดิมของเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องยากที่จะพังหินเหล่านี้ทิ้งระเบิดปืนหรือขับรถพุ่งชนไปเลย แต่สำหรับโลกใบนี้คงเป็นเรื่องยาก พวกเขายังใช้แค่ธนูดาบหอกไม้พลองเท่านั้น แต่การที่จะใช้มือเปล่าแยกหินออกจากกันนั้นเป็นเรื่องยากสำหรับคนทั่วไป ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องทั่วไป แต่ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยกลไกบางอย่างที่คงเพียงพอสำหรับจัดการกับพวกนักล่าให้จดจำไปอีกนาน ไม่นานพวกเขาก็หยุดยิงธนูทุกอย่างอยู่ในความเงียบสงบ แต่ฟางเจิ้งจือยังไม่โง่พอที่จะยื่นหัวออกไปดู ใครจะรู้ถ้ามีใครยังเล็งธนูมาที่เขาอยู่ล่ะ จางหยางปิงถือคันธนูยาวไว้ในมือมองไปที่หินก้อนใหญ่เขาตายแล้วหรือยัง ถ้าเกิดเขาตายจริงๆขึ้นมา ใครจะพาพวกเขาออกไปจากที่นี่
เฮ้ เจ้าเด็กน้อย ตายหรือยังนะ
เจ้าจางหยางปิงตะโกนถามออกไป แค่นี้เรื่องเด็กๆน่า เสียงของฟางจิ้งจือตอบกลับมา
<laughs> งั้นพวกเรามาทำข้อตกลงกัน ถ้าพวกเราให้กระต่ายขนเขียวสองตัวเจ้าต้องพาพวกเราออกไปจากที่นี่เป็นยังไง
จางหยางปิงกล่าวออกไปอย่างใจกว้าง ปัญญาอ่อน ฟางเจิ้งจือตอบด้วยความรังเกียจ จางหยางปิงผงะไปในทันที เขาไม่เคยคิดว่าจะถูกเด็ก7 ขวบตรงหน้าเรียกเขาว่าปัญญาอ่อน เขากล้าที่จะเป็นศัตรูกับหน่วยล่าสัตว์ของหมู่บ้านภูเขาทางเหนือฮันหรือ
รองหัวหน้าพวกเราค่อยๆหาทางออกไปจากที่นี่ก็ได้ ข้าเชื่อว่าพวกเราต้องหนีออกไปได้แน่
นักล่าคนหนึ่งแนะนำ
ถูกต้อง
ที่นี่มีกับดักไม่มาก พวกเราสามารถเดินอย่างระมัดระวังได้ นอกจากนี้ที่นี่ไม่ใหญ่มาก พวกเราสามารถออกไปได้แน่นอน นักล่าอีกคนหนึ่งกล่าวสนับสนุน เมื่อฟังคำแนะนำของเหล่านักสมาชิกทีมจากจางหยางปิงจมอยู่ในความคิดเขากัดฟันแน่น
เอาละนี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำไปช่วยเหลือคนที่ตกลงไปในกับดักก่อน อย่าแยกกันออกไป
พยายามรวมกลุ่มเอาไว้ จางหยางปิงรีบออกคำสั่งในทันที รับทราบ พวกนักล่าเข้าใจในทันที พวกเขาค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีกับดักอยู่ที่ใต้เท้าของพวกเขา เมื่อฟางเจิ้งจือได้ยินเสียงวุ่นวายข้างหลังก้อนหินเขาก็ได้แต่ถอนหายใจ เขารู้ว่าพื้นที่ปิดตายที่เขาสร้างขึ้นมานั้นมีรูปแบบง่ายๆเกินไป แต่ถ้าเขาเพิ่มบางอย่างเข้าไปมันจะเปลี่ยนเป็นอีกเรื่องทันที ร่วมกลุ่มกัน ฟางเจิ้งจือยิ้มออกมาเบาๆ โอกาสของเขามาถึงแล้ว ต้องการหลบหนีงั้นหรือ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกนะ เขาคิดไว้แล้วว่าแค่กับดักคงไม่เพียงพอที่จะจัดการกับเหล่านักล่าสัตว์เหล่านี้ นอกจากนี้หลุมที่เขาขุดนั้นก็ไม่ได้ลึกมาก เอาล่ะ ถึงแม้เพิ่มส่วนผสมบางอย่างเข้าไปแล้วไพ่ตายของข้า <laughs> ฟางเจิ้งจือหยิบวัตถุดิบสีดำคล้ายๆไข่ออกมา ถึงแม้มันจะดูทั่วๆไป แต่สิ่งนี้มันคือความไฮเทคที่แท้จริง เมื่อฟางเจิ้งจือเอาหัวออกมาทำให้รู้ว่าตอนนี้สมาชิกหน่วยล่าสัตว์ทั้งหมดนั้นเริ่มเคลื่อนที่เข้าไปหาจุดที่จางหยางปิงยืนอยู่แล้ว ระวัง อาวุธลับ ฟางเจิ้งจือร้องตะโกนออกไปพร้อมกับที่แขนสั้นๆของเขาโยนของที่อยู่ในมือทั้งหมดไปที่จางหยางปิงในครั้งเดียว รองหัวหน้าระวัง เจ้าเด็กนั้นใช้อาวุธลับได้ เมื่อได้ยินคำพูดของฟางเจิ้งจือพร้อมกับเห็นวัตถุลอยผ่านมา พวกเขาก็ตะโกนออกมาในทันที อาวุธลับ จางหยางปิงใช้สัญชาตญาณหลบมันได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อฟางเจิ้งจือเห็นจางหยางปิงและคนอื่นๆสามารถหลบมันได้ เขากลับดีใจมาก เพราะสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดคือ พวกมันจะรับสิ่งที่เขาขว้างเข้าไปได้ อาวุธลับ <laughs> ควรเรียกมันว่าความไฮเทคตั้งหาก